สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำพัดลม บีบมือนะ ใช้มือบีบเห็นลดราคา ยี่สิบ บาท เป็นร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท เห็นเขาบอกว่าลดราคาอันละ ยี่สิบ บาท ใหญ่มากเลย เออ แต่หามาได้แค่สองแบบนะ แบบรูปช้างกับแบบรูปยูนิคอร์น ก็ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีมาให้แค่สองสีเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นช้างสามใบพัด อ่า อืม ลื่นอยู่นะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ สามใบพัดเลย อันนี้ก็จะเหมือนกับอ่า แบบที่แล้วเลยนะ เป็นรูปช้างเหมือนกัน ใส่มงกุฎแต่ว่ามาเป็นสีส้มเท่านั้นเองอ้าขาด โอ้ใบพัดขาด ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขาลดราคา โอ้ของเก่านี่เอง อ่าแต่ใช้งานได้ดีก็ ไม่ว่ากันนะ อืม อ่ะ มาดู รูปเบกาซัสกันดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ ยูนิคอร์นกันดีกว่า อือหือตัวนี้แม็กเย็บเยอะมาก อ่า โอ้ยูนิคอร์นสวย เนื้อดีด้วย อ้าว ใบพัดฝืด สองใบพัดแต่ฝืดมากเลย เออ มาสวยก็จริงนะ แต่ว่าใบพัดมันฝืดอ่ะ อืม หาซื้อได้ตามร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ ผมก็ซื้อมาอันละ ยี่สิบ บาทไงล่ะนะ เห็นลดราคา แบบนี้ก็เหมือนกับ อ่า แบบตัวเมื่อกี้นะ แต่ว่ามาเป็นสีชมพู อู้ อันนี้ยิ่งฝืดอ่ะ โอ้อ่าลื่นแล้วลื่นแล้ว อ่ายังฝืดอยู่ อือหือ ไม่น่าล่ะ ถึงบอกว่าลดราคาที่แท้ฝืดมากเลย แต่หมุนได้อยู่นะ อ้าวหักแล้ว <laughs> อ่าหมุนได้อยู่ อ่า ก็ลองไปดูนะครับ ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะ รู้สึกว่าหักแล้วตัวเนี้ย อ่ะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ